ขอบคุณที่ เขาคอยพิสูจน์ให้กับครอบครัวได้รู้ว่าแบบเขาอยากเดินหน้าต่อไปกับหนู แล้วก็ขอบคุณทุกช่วงเวลา ที่เขาอยากอยู่กับหนู แม้ในตอนที่แบบ ไม่เหลือใครเลยคือมีแต่เขาคนเดียวเขาก็ยังพร้อมที่จะอยู่ข้างหนูตลอด ก็สัญญาว่า ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงหนูจะดูแลเขาให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
Do you hear me? I'm talking to you across the water, across the deep blue ocean, under the open sky. Oh my, baby, I'm trying.
Boy, I hear you in my dreams. I feel you whisper across the sea. I keep you with me in my heart. You make it easier when life gets hard.
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again.
วิวาก็คืออยากให้ทดสอบความแข็งแรงค่ะ
นับ1 2 3 4 5เท่าไหร่แล้ว2 12เอาใหม่นะ17 18 19 20
ประตูที่2อยากเห็นสเต็ปพี่ต๊อบค่ะ
ตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอก ตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกงานการไปทำทำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กเต้นคนเดียวเลย
Love in every way. Lucky to have stayed where we have stayed. Lucky to be coming
แทบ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 เอาพา
So I'm sailing through the sea to an island where we'll meet. You'll hear the music, feel the air.
ผมเองซึ่งเป็นคุณตาของเจ้าสาว รู้สึกมีความยินดีและก็ ปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งครับที่หลานสาวคนนี้ได้ไป ผูกมิตร กับหนุ่มอยุธยา จนกลายมาเป็นดองเป็นทองแผ่นเดียวกันนะครับตระกูลโตบัณฑิตกับตระกูลกลอยดีนะครับ ก็ต้องขอบคุณหลานสาว แล้วก็ พ่อแม่ของ ทั้งสองฝ่ายนะครับ
To be coming home again.
Lucky we're in love in every way. Lucky to have stayed where we have stayed. Lucky to be coming home someday. Lucky we're in love in every way. Lucky to have stayed where we have stayed. Lucky to be coming home someday.
วันนี้จะเป็นใครไม่ได้ครับ คนที่หล่อที่สวยที่สุดก็คือ คุณต๊อบแล้วก็คุณสายนะฮะอันนี้ก็ต้องยอมรับนะฮะเพราะว่าเขา เป็นพระเอกในงานนี้ ทั้งสองท่านนี้เราได้รู้จักกัน ผมก็รู้จักกันมาเป็นเวลาพอสมควรก็รู้สึกว่าเขาสมควรแล้วที่จะอยู่ร่วมกันนะฮะก็ขอให้ ทั้งสองท่านมีความสุข มีความรักและความไว้วางใจกันให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะครับ แล้วก็ มีลูกหลาน มีกิจการค้าที่ทุกท่านมีอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับ มารวมกันแล้วก็ให้เจริญรุ่งเรือง อย่างนี้ตลอดไปครับผม
All I knew this morning when I woke is I know something now, I didn't before.
วันนี้เห็นเพื่อนประสบความสำเร็จแล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้ว ทั้งเรื่องความรักชีวิตคู่แล้วก็การงานนะคะ ก็ขอให้เป็นการเริ่มต้นที่ดีของเพื่อนในการใช้ชีวิตคู่นะคะ แล้วก็ขอให้เข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็ขอให้รักกันนานๆนะคะ
Better now. I just wanna know you better know.
วันนี้เห็นเพื่อนมีความสุขดีใจด้วย ขอให้ชีวิตคู่ของเพื่อนมีแต่ความสุข รักกันนานๆ มีอะไรก็อดทน เข้าใจกันพูดกันเยอะๆ คุยกันเยอะๆ รักมูมากๆ ฝากเพื่อนคนนี้ด้วยนะคะ
'Cause all I know is you said hello, and your eyes look like coming home. All I know is a simple name, and everything has changed. All I know is you held the door, and you'll be mine and I'll be yours. All I know since yesterday.
Is everything has changed.
ก็ขอให้ทั้งคู่มีความสุข สุขสมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับ ชีวิตคู่ครับ โดยเฉพาะเจ้าบ่าว เจ้าคือผู้ยิ่งใหญ่ บ่าวคือผู้รับใช้ เป็นผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่ ตลอดไป หนักนิดเบาหน่อย อภัยให้กัน มีอะไรอย่าโพสต์ทะเลาะก็อย่าโพสต์เหมือนกู รักกันนานๆนะ เพื่อนมีความสุขมากๆขอให้โชคดี
I know since yesterday is everything has changed. All I know is you said hello, so dust off your highest hopes. All I know is pouring rain, and everything has changed. All I know is a newfound grace. All my days I know your face. All I know since yesterday is everything has changed.